รอบชิงบัดดี้รอบที่หนึ่งครับ
อ้าวนี่กดเริ่มแล้วเหรอนี่กูกูยังไม่ได้อะไรเลย
เริ่มเลยใช่
ทำไมกล้องมันเนี่ย
นะ
เอียงเหรอ
แต่ในรูปมันยาก
มัน ในรูปไม่เอียง
ไม่แต่กูนั่งตรงเนี้ย
ใช่ใช่เอียงพี่อู๋ก็เห็นเอียง
มันเอียงดิพี่
ในในรูปไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ก็ ที่ที่อันนี้มันมีแค่นี้ เอาเอาให้ตรงก็ได้
ลงในช่องแหละ
ลงช่องได้ครับ TNP Review ครับติดตามได้ครับ
ทำไม
อย่าตามครับอย่าตาม
ใช่พี่นุ่ม ทำไมอะ
ดึงไปอย่างนี้
ตามเถอะ ตามก็ดี
โอ้มันมีอะไรเอาจากบายกลับลงลง
จะได้มีกำลังใจ
อืมรอบชิงไลเทเจอไลเท
เปิด
เราเริ่มก่อนหรือว่า
หาเริ่มก่อน
ยิงไม่เป็นไร
เอาเทิร์นจั่ว
ยอมไม่ บอดโลกนะมึงลุกได้สองเทิร์นเนี่ย
อืม
แข่งอยู่
ต้องบูทไหม
พี่นายกับ
ได้ ยี่สิบ
การจั่ว
เราจะกลับบ้านแล้วล่ะ
วันด้วย
อันนั้นคืออะไรเงิน
ให้หนึ่งเกต
ถ้าตอนนี้ไม่ได้
ยังไม่แกะ
อันนี้มันต้องมีสอง
อ๋อต้องมีสองโลถึงจะได้ไงก็นี่เอาเกตอย่างเดียว
โอเค
เข้าดิพี่เหลืออะไรพี่คุยมันก็เข้าอยู่แล้ว
ได้สามเกต
มึงไปตรงนู้นเลย
ยันแม่
ไม่ไหว
สี่ใบ
ไม่คอหลังแวนเลย
โอ้ไม่ได้ไม่มี
ก็มอนสองใบ
ผมทิ้งมือสองใบผมเออ
ไม่ไม่ไม่ไอ้
กูบอกพัดลมไหมเนี่ย
ใช่ไหมหนึ่งเมื่อกี้ตัวเดียวกูของกูคือไอ้ตัวคอมพิวเตอร์ไอ้ตัวเขียวอะแล้วกับไอ้เลนที่กูต้องเอาไป ที่เหลือไม่มี
สามหน่วย
ป้องกันเคไม่ขึ้นเตอร์บาเรียจบอย่าง
จบเกิน
ขึ้นไปดูอยู่
รอครับ
จ่ายค่ากี่ด้วย
บอสเบนใบเดียวไอ้สองใบแล้วไปหนึ่งไปหนึ่ง
เกินครับว่าเลย
เจอ
ช่องซ้าย
พอต้องชายสองตัวล่างเก่าล่างใหม่แล้วก็เจ
ใช้ข้าวสีเหลือง ชาร์จโจ
ไม่ได้ไม่จับ
เทคตัวนี้มือชาร์จเทคตัวนี้ชาร์จหนึ่งเกตตัวกัน
ไม่มีแรงบอด ทำบอดเต็มก็โดนยิงบอดโล่งก็โดนแบบ
เท่าไหร่ สองหมื่น
ซึ่งไม่สมดุลเลย
เกินสองหมื่นเลย เกินเกินเกินใช่ไหม อันนั้นไม่เกิน ปล่อย
เกินสองหมื่นแล้วก็กูจะกล้าหมื่นห้าถ้าเกินสองหมื่นกูไม่กล้าแล้ว อ๋อ เจอเด็กๆไม่ทำลายกูยับ
พี่กุ้งไปจ่ายค่านี่
ว่าชาร์จหนึ่งเกต ทิ้งไหล ในดอกมีสามเบอร์เอาแบบนี้ขึ้นมา
อืม
เก็บ
วิธีไม่มีวันตาย
เต็มมือเลย
ทิ้งหนึ่ง
อ่ะกาดให้กูดูใบหนึ่งแปดพัน
ชาร์จหนึ่งเกตชาร์จหนึ่ง
มือเกิดงั้นกาดให้พี่ดูเลยใบหนึ่งแล้วเข้าเลยนะกาด
คือ
ตีซ้ายขวาไม่ได้ตีกลางได้อย่างเดียวทีลบหนึ่ง
แต่ต้องไม่มีกลางนะ
ครบแล้วนะ นั่นแหละ เจออยู่เลยเจอ
อันนี้ลดแค่คีที่เข้าใช่ไหมครับ
ใช่คีลบลบไปอีกหนึ่ง
ทุกตัว
ทุกตัว
โอ้
ตีไม่เข้าเอาอันนี้ขึ้นมือ
สกิลเมาส์แทงคาร์บัสหนึ่งเมื่อเหตุการณ์โม่
เอาตัวนี้ลงดอก ชาร์จเกต
เอาการ์ดที่โม่ขึ้นมือ
ไอ้นี่
สกิลม้าลายบวกห้าพัน
ผ่าน
สบายสบาย
ก็คือจั่ว
คุณชายฟิลิก
อ่ะแวนตีสิบแปดคีเดียง
เรดี้มาชาลิเค เทเค เขา
อะไรของพี่
ยีนมันเข้ากล้องน่ะ มันเท่ๆนะมึงเท่
อะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบเจ็ด
ชาร์จจั่ว
เค
ยึดเค
แม่
ปวดหัวเลย
ถูกแล้ว สองที
ยี่สิบเจ็ด
ได้ชาร์จได้
ครับ
ได้จั่วด้วยมีสองเวิลด์ได้ไดด้วยนี่หว่าได้หลายก่อน
อ่า
แล้วก็ได้จั่ว
สิบเจ็ดยี่สิบสอง
หนึ่งแปดตัวครับ สองสี่
เฮ้ยมันยังไม่ครบ
พัดของ
แค่สังเกตก่อน
ใช้เลยด้วยไม่รอไม่หรอก
ยิงรับสามสามเวิลด์
มึงไม่มีอะไรหรอก
อันนี้ บัดดี้ฟอ
เสกมาได้เกียร์
สามเวิลด์เลยสามเวิลด์
สี่แม่งพุ่งหกสิบ
สี่เวิลด์นี่ว่า
ใช่เอาเลย
แอทแทกหรือเปล่า
แอทแทก
แต่หนึ่งเกตทุกการโจมตีจะลดลงหนึ่งหน่วย ทุกการโจมตี
อ๋ออนุใช่ไหม
ครับ
รีวิวหนึ่ง
เดี๋ยวมาของกู
ก็เหลือแค่หนึ่ง
เหลือแค่หนึ่ง
มาไปที่คิด โลไม่ได้ที่
ตี
สิบเอ็ด
ตีต้อง
ดับเบิลแอทแทก
สิบ
ทริปเปิลแอทแทก
เก้า
อันนี้อีกหนึ่งหน่วย
แปด
อันนี้อีกสองหน่วย
ครับ
ผ่าน
ดอ
ครับ อะไรหรอ
อันนี้ลงดอกดอกซ้าย
ไม่จริงแค่เล่นไม่เป็น
อันนี้ลงดอกลงขวาเทคผมต้องทิ้งเปิดสาม
เออไอ้มีแรงไปทิ้งไงก็ส่องไปเป็น หนึ่ง
การ์ดบนมือกี่ใบ
ห้า
สามหมื่น แค่ดูหมูเซน
อันนี้สามหมื่นอันนี้เท่าไหร่
เอาเลเวลเลียนลงเลเวลเลียนตีตรงไหนไม่ลงวะ
จ่ายหนึ่งไลท์
แล้วมันต้องจ่ายสองไว้
เอาวัดขึ้นมือ บัตร
เพราะนารู้มันวิ่งพลัง
อันนี้ลงดอกบัดดี้คอ
ได้พลัง
จ่ายสองเกียร์ ยังไม่กดเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่น
ไปกันไหนปล่อย
เทคโกบูทชาร์จหนึ่งเกตจุกันหนึ่ง
มาเป็นหนึ่งนะ มาหนึ่งนะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสอง
สี่
สี่สอง
ห้าหก
ไปไปเจอเอ็ม
เออเขาฟังไม่พอเราจริง
ก็ดีครับพี่มีแต่ดราก้อน
ห้าสิบสอง
เจ็ดโบ
ความอย่างไว
ใช่ชาร์จหนึ่งเกตเด้งไหลเอาจากดอกนี่
อยู่ก็ก็ก็ต้องอยู่กันสี่
มาดูนี้
สกิล
คน
เออ
มาค่ะ
ใจเย็น
เอาไปดีขึ้นมือ
อันนี้
เอา
อันนี้
เอาไปดี เอาไปนี้ได้แล้วจั่ว
รอปะ เนี่ยกูจะเข้าไปดูคลิปนี้แล้วกูไปนั่งฟังเสียงยี
<laughs>
ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็จะได้ลงก็อีกนานปีสองปี
นะ ประเด็นคือกูจะขึ้นรูปเป็นอะไรนะ
รูปเป็นไรเทกับไรเท
ได้ดับไม่กี่โมง
ประมาณสี่ห้าโล
เฮ้ยนับเขาสิ นับไม่เขาสิ
สี่เวอร์โดยประมาณ
เอาไอเทมลงแบบจากสามเกียร์เขาได้กี่
อ๋อรู้แล้วกูเอารูปอะไรดีแต่เมื่อกี้
ไม่เอารูปบัดดี้ตัวนี้กับบัดดี้ตัวนู้นขึ้น
ไม่อันนี้อันนี้ตีอันนี้ยังไม่ได้ตีอันนี้ก่อนสิบแปดกันละ
ผมเล่นเดน
กันนะ
การ
ไม่หลายครับไม่หลาย
ถ่ายถ่าย
อันนี้คือซ้ายขวาห้ามโดน
ซ้ายขวาใช่ตีซ้ายขวาไม่ได้
อันนี้กันอะไร
ทุกใบลบคีย์
เป็นใบลบหนึ่งที
กันนี้ใช่ไหมอันนี้กันตี
ตีตีไม่เข้า
หลังฟัง
เอาอันนี้ขึ้น แตกสาม
ขอแค่ตีหน่อย
อันนี้ ศูนย์สองวะ
ใช่ศูนย์สองศูนย์สอง
ตีไม่เข้าให้คีย์กับบัตร
เริ่มมือก่อน
อันนี้ลดคีย์ก็เลยแค่สองเข้าสอง
สิบเอ็ด
อันนี้มีสองคีย์
ก็ไปสองทีได้นี้ ถอดโซ่ หนึ่งใบ มาแบบนี้ก่อน
พี่เที่ยวดากอนบอลออก มาเป็น
อ๋อมันเป็นทั้งสอง
มันเป็นสองเวอร์
ไม่มันเป็นดันเจียน
อ๋อ
ดันเจอร์นี่มันไม่ใช่
มาเป็นดันเจอร์กับ
เมื่อถอดโซ่ได้อะไรเนี่ย ถอดโซ่หนึ่งใบได้ชาร์จเกตได้หนึ่งหน่วยแล้วก็หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่ง ได้หนึ่งหน่วยตัวหนึ่ง
สองคีย์เข้าสอง
ตีหนึ่งหนึ่งอันนี้
แก้ข้ามเป็นแปด
ไปริวนูสะเทือน
ตัวการ์ดหนึ่งใบ
ถ้าใช่มาพี่กันเก่ง
มอนโอเวอร์เทิร์น
โอเทิร์นบัตนะ
เออเออ
ตีไม่เข้าคีย์ให้บัตรตอนนี้บัตร
เป็นสามใช่ไหม
สามกลาง
สาม เหลือเท่าไหร่เหลือเก้า
เหลือเก้า
สองเข้าสอง
เหลือเจ็ด
ผ่านเลย
เอาเทิร์นจั่ว
นึกว่าจะมี
เก่ง
ไป
ชาร์จจั่ว เท่าไหร่ยังไม่ถึงหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าโวลหก ห้าโวลห้าโวลอันนี้ซ้ำ
ที่เข้านะวิ่งหนี
ได้ไปนี้พลังชีวิตสามหน่วย เป็นสิบ
เอาตัวออกให้หมดจะเหลือใบเดียว เหลือใบ
ได้ไปนี้
เหลือตัวใบ
ชาร์จ ชาร์จหนึ่งเกตพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย
เนี่ยแวนหนึ่งแล้วพี่เท่ๆยังไงผมก็
สามโวลแล้ว ไม่ถึงหกไม่ได้จั่ว
รีบปะ
มันต้องยัดมือใช่ป่ะ
สามโวลได้คูณหนึ่งใบ
รีบกลับปะ
แล้วเบอร์สองพิเศษ
อยู่ใน แวนตี
มันได้หิว
แวนตี
แปะเลย
เออกูหิวกูได้หิว สองพันสาม
แวนตีเลย ไหนบัตเตอร์เบด
ไอ้เหี้ยถ้ามึงกันได้แล้วมึงได้ฮิวกูแพ้แล้ว
ได้หนึ่งเกต คิวสองตัว
กะว่าทำท่าที่นิวพูดไว้ เด็กบัตเตอร์เบด
ก็
อ้าวไม่ได้กล่าวพอดีกูกะว่ายังมึงรู้แล้วมือมันมีอะไร
มีกี่ขีด
เอาชัวร์
หก ไม่ถึงหกห้าหนึ่ง
มึงได้ฮิวใช่ไหมไอ้ข้างนี้ตีเข้า
สามเบล
ก็ไม่แอนเสร็จก็เขา
ห้าเป็นห้า นี่ห้าชิ้นทริปเปิลแอทแทกเพราะว่ามีสามเบล
ไม่เท
เท่ด้วย
ตีเข้ากลางไปเลย
เป็นกี่ขีดครับ
ห้า
มึงไม่ triple ฮิวกู
ห้าขีดครับมาสาม
ดับเบิล
ถ้าขึ้นมาขำไม่ออก
ไดริวนูทัที่
แล้วก็
โอ้มึงไม่ triple ฮิว
ทริปเปิล
กูเอาบูต้าไปด้วย
เป็นหนึ่ง
เกมแรกจบแล้วครับ
เกมแรก
มันจบแล้วตั้งแต่ที่ผม ดี